พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับ เฝ้าเดี่ยวด้วยกันในวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้ามาถึงพวกเรานะครับ อยู่ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์ครับ บทที่สิบเก้า ข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบแปดนะครับ หนึ่งพงศ์กษัตริย์ครับ บทที่สิบเก้าครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับ เราเปิด เราดูไปด้วยกันนะครับ หนึ่งพงศ์กษัตริย์นะครับ บทที่สิบเก้า ข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบครับ แล้วก็สิบห้าถึงสิบแปด ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์เราดูไปด้วยกันนะครับ หนึ่งพงศ์กษัตริย์นะครับ บทที่สิบเก้าครับ ข้อที่สี่ แต่ตัวท่านเองเดินเข้าถิ่นทุรกันดารไปเป็นระยะทางวันหนึ่ง ท่านมานั่งอยู่ใต้ต้นซากที่มีเพียงต้นเดียว แล้วทูลขอให้ตัวท่านตายเสียทีว่า พอกันทีข้าแต่พระยาเวห์ บัดนี้ขอเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเสีย เพราะข้าพระองค์ก็ไม่ได้ดีไปกว่าบรรพบุรุษ และท่านก็เอนกายลงหลับใต้ต้นซากต้นเดียวนั้น ที่นี่แน่มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาแตะต้องท่านและพูดกับท่านว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ แล้วท่านมองดูนี่แน่ตรงศีรษะของท่านมีขนมปังที่ปิ้งบนก้อนหินร้อน และมีไหน้ำลูกหนึ่ง ท่านก็รับประทานและดื่มลงนอนอีก และทูตของพระยาเวห์ก็มาอีกเป็นครั้งที่สองถูกต้องท่าน แล้วว่าลุกขึ้นรับประทานสิ มิฉะนั้นการเดินทางจะเกินกำลังของท่าน และท่านก็ลุกขึ้นรับประทานและดื่ม และเดินไปด้วยกำลังของอาหารนั้น สี่สิบวัน สี่สิบคืน ถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า ที่นั่นท่านมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งและเข้าพักอยู่ และนี่แน่พระวจนะของพระเจ้าของพระยาเวห์มาถึงท่าน และพระองค์ตรัสกับท่านว่า เอลียาเอ๋ย เจ้าทำอะไรอยู่นี่ ท่านทูลว่า ข้าพระองค์หวงแหนแทนพระยาเวห์ พระเจ้าจอมทัพยิ่งนัก เพราะประชาชนอิสราเอลได้ทอดทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ ได้พังแท่นบูชาของพระองค์ และประหารผู้เผยพระวจนะของพระองค์เสียด้วยดาบ และฆ่าพระองค์ ข้าพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเหลืออยู่ และเขาทั้งหลายมุ่งเอาชีวิตของข้าพระองค์ ข้อที่สิบห้านะครับ ถึงข้อที่สิบแปดครับ และพระยาเวห์ตรัสกับท่านว่าไปเถอะ จงกลับไปตามทางของเจ้าในถิ่นทุรกันดารดามัสกัส และเมื่อเจ้าถึงแล้วจงเจิมฮาซาเอลให้เป็นกษัตริย์ปกครองซีเรีย และเยฮูบุตรนิมชีนั้นจงเจิมให้เป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอล และเอลิชาบุตรชาฟัตชาวอาเลมเมโฮลาจงเจิมให้เป็นผู้เผยพระวจนะแทนเจ้า และผู้ที่รอดจากดาบของฮาซาเอล เยฮูจะฆ่าเสีย และผู้ที่รอดจากดาบของเยฮู เอลิชาจะฆ่าเสีย แต่เราจะเหลือ เจ็ดพัน คนไว้ในอิสราเอล คือทุกคนที่ไม่ได้คุกเข่าลงต่อพระบาอัล และไม่ได้จูบพระนั้น พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับพูดเล่าถึงเรื่องราวของผู้รับใช้พระเจ้าครับที่ยิ่งใหญ่มากนะเป็นผู้เผยพระวจนะนะครับในพันธสัญญาเดิมที่ยิ่งใหญ่ครับเรียกว่าลำดับพอๆกับโมเสสเลยนะครับนั่นก็คือเอลียาพี่น้องครับพี่น้องครับเอลียานะครับเป็นหนึ่งในที่บันทึกในพระคัมภีร์นะครับหนึ่งในสองคนนะครับในพันธสัญญาเดิมที่เรียกว่าพระเจ้ารับขึ้นไปโดยที่ท่านไม่ต้องพบกับความตายนะครับหนึ่งในนั้นคือเอลียาแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับก็คือเอโนกนะครับอยู่ในปฐมกาลพี่น้องครับนะสองคนนี้เป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยครับและเอลียานั้นเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่จริงๆพี่น้องครับ แม้ผู้รับใช้พระเจ้าจะยิ่งใหญ่เพียงไรก็ตามนะครับพี่น้องครับเขาก็เป็นมนุษย์ นะและในพระคัมภีร์ในบทที่สิบเก้านี้นะครับได้สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอครับของผู้รับใช้พระเจ้าคนนี้ครับในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าหวั่นไหวช่วงเวลาที่เขานั้นปรารถนาที่จะตายด้วยพี่น้องครับนะปรารถนาที่จะเรียกว่าขอพระยาเวห์มาเอาชีวิตเขาไปเลยพี่น้องพี่น้องเกิดอะไรขึ้นครับกับเอลียาในวันนี้นะครับผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เมื่อหลายวันที่แล้วนะครับเอลียานั้นยังกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้านะครับเรียกว่าประลองกับพระนะครับกับปุโรหิตนะของพระบาอัลนะครับและอัชชิลาพี่น้องครับนะหนึ่งต่อสี่ร้อยห้าสิบคนเลยนะพี่น้องครับที่ภูเขาคาเมลพี่น้องครับนะในการเรียกว่าวางเครื่องสัตวบูชาไว้นะครับทั้งสองที่นะครับแล้วท้าว่าพระบาอัลที่เป็นพระเจ้าแห่งพายุฟ้าฝนนะครับฟ้าผ่าให้ฟ้าผ่าลงมาเลยครับนะเพื่อที่จะเรียกว่า จัดการเครื่องสัตวบูชานั้นจนหมดสิ้นนะพี่น้องครับปรากฏว่า พระปุโรหิตนะครับของบาอัลนะครับเรียกว่าไม่ว่าจะเรียกร้องพระบาอัลยังไงจะเชือดเนื้อตัวเองอย่างไรนะครับก็ไม่มีสิ่งใดๆเกิดขึ้นแต่เมื่อเอลียานะครับร้องทูลกับพระเจ้าครับพระเจ้าส่ง ฟ้าผ่าลงมาเลยนะครับนะความสว่างจ้าจากฟ้าสวรรค์ลงมาเรียกว่าเผาผลาญนะครับเผาผลาญเครื่องบูชาบนแท่นบูชานั้นทั้งหมดที่เอลียานั้นเอาน้ำเทลงไปด้วยพี่น้องครับ นะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นี้นะครับเอลีในวันนั้นนะครับวันเดียวนะเอลีชานะครับเอลียานะครับได้กำจัดทำลายปุโรหิตของพระบาอัลนะครับถึงสี่ร้อยห้าสิบคนเลยพี่น้องครับในวันนั้นวันเดียวพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับเอลียาครับทำไมวันนี้เอลียาถึงเรียกว่ากลายเป็นคนที่เรียกว่ามีลักษณะเหมือนคนซึมเศร้า ผิดหวังนะครับแล้วก็ท้อแท้ใจหดหู่ถึงขั้นที่เรียกว่าอยากจะฆ่าตัวตายพี่น้องครับเกิดขึ้นหลายเกิดขึ้นอาจจะหลายสาเหตุนะครับสาเหตุหลักๆครับพี่น้องครับประการแรกเลยนะพี่น้องครับ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเอลียานั้นพบว่าแทนที่บรรดาชุมนุมชนอิสราเอลและกษัตริย์อาหับนะครับจะกลับใจมานมัสการพระยาเวห์ปรากฏว่าอาอาหับนั้นนะครับกษัตริย์อาหับที่เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลนะครับอาณาจักรเหนือที่มีภรรยาก็คือนางเจสเซเบลนะครับที่เรียกว่าเป็นเอ่อ เป็นพระราชินีนะครับที่เป็นเอ่อ ปกป้องพระบาอัลนะครับนำพระบาอัลเข้ามานมัสการบูชาในแผ่นดินของอิสราเอลนะครับหรืออาณาจักรเหนือ ปรากฏว่าอาหับเล่าเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่เอลียาทำ เยเซเบลนั้นโมโหมากครับ แล้วก็ประกาศเลยนะครับว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะ เอาชีวิตนะเอาชีวิตเอลียาพี่น้องครับ และข้อความนี้ก็มาถึงเอลียาครับ นะเอลียาผิดหวังมากพี่น้องครับ เอลียาคิดว่า สิ่งการอัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ที่เขาได้ทำนะผ่านพระยาเวห์นะครับในวันนั้นจะสามารถที่จะกลับใจชุมนุมชนอิสราเอลนะครับให้กลับมาบูชาพระบาอัลและสามารถที่จะกวาดล้างพระบาอัลนะครับออกจากแผ่นดินอิสราเอลได้ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นพี่น้องครับนะปรากฏว่าปรากฏว่าเขาต้องพบกับเรื่องเลวร้ายครับเพราะถูกไล่ล่าเอาชีวิตพี่น้องเขาจึงหนีพี่น้องครับพระคัมภีร์บันทึกนะครับว่าเขากลัวครับ เขากลัวการเอาชีวิตจากพระราชินีเยเซเบลนะครับแล้วก็หนีเอาชีวิตรอดครับพี่น้องระหว่างทางเดินทางมานั้นท่านก็เรียกว่ามาหมดอะไรตายอยากนะครับที่เรียกว่าใต้ต้นซากพี่น้อง แล้วก็บอกกับพระยาเวห์นะครับในพระคัมภีร์นะครับบอกว่าข้อที่สามก็ท่านลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอดครับนะมาถึงเบเอเชบานะแล้วบอกคนใช้ให้อยู่ที่นั่นท่านไม่ไหวละและท่านก็เดินมาในในถิ่นทุรกันดารครับอยู่ใต้ต้นซาก และบอกนะครับในข้อที่สี่นะครับว่าพอกันทีพระยาเวห์ บัดนี้ขอเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสียเพราะข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษ แล้วท่านก็เอนหลับไปพี่น้องพี่น้องประการแรกเลยนะครับความผิดหวัง นะครับแม้เราทำสิ่งที่ดีเพื่อพระเจ้า แต่หลายครั้ง เราคาดหวังว่าสิ่งดีนั้นนะครับ จะต้องนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ นะนำมาซึ่ง การนมัสการพระยาเวห์นำมาซึ่งการกลับใจใหม่ซึ่งเป็นความตั้งใจที่ดีพี่น้องครับแต่หลายครั้งมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดไว้พี่น้องครับ พี่น้องหลายครั้งนะครับ ผมมีบางคนนะครับที่เรียกว่าตั้งใจรับใช้พระเจ้าตั้งใจดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับ ดำเนินชีวิตอย่างจริงจังรับใช้พระพระเจ้านะครับประกาศข่าวประเสริฐมานมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์ แต่ปรากฏว่า หลังจากนั้นเกิดเหตุเลวร้ายขึ้นมาในชีวิตของเขาครับนะ บางคนเกิดการสูญเสียนะคนที่เรารักในครอบครัวเสาหลักในครอบครัวครับ เขาอาจจะมานั่งคิดกันนะครับเหมือนเอลียาในเวลานี้ครับว่าเอ๊ะเราก็ทำสิ่งดีเพื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่มากมายเลย แต่ทำไม เราถึงได้รับการตอบแทนแบบนี้ นะทำไม ต้องมีทำไมอิสราเอลถึงไม่กลับมาหาพระเจ้าทั้งนั้นที่พิสูจน์แล้วว่าพระพระยาเวห์ยิ่งใหญ่กว่าบาอัล แต่ทำไมปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะปรากฏว่าและแถมตัวเองนั้นยังต้องถูกไล่ล่าเอาชีวิตด้วยพี่น้องครับ หลายครั้งเราก็เป็นแบบนั้นนะครับเรารับใช้พระเจ้าเราคิดว่าเราทำสิ่งดีเพื่อพระเจ้านะครับรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งแข็งแรงนะฮะอย่างเต็มกำลังสัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้าปรากฏว่าบางคนอาจจะป่วยเป็นโรคร้าย นะปรากฏว่าบางครั้งเกิดอาจจะต้องตกงานนะครับบางครั้งเกิดสิ่งเลวร้ายขึ้นมาในชีวิตของเรา แล้วเราก็ คิดว่าเอ๊ะทำไมสิ่งเลวร้ายนั้นเกิดขึ้น ทั้งนั้นที่เรานั้นตั้งใจเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าแล้ว พี่น้องครับเหมือนเอลียาในเวลานี้แหละครับ หลายครั้งความคาดหวังที่ ที่เรียกว่าไม่สมหวังนะในความคิดของเรา นำมาซึ่งการท้อแท้หมดหวังเหมือนเอลียาพี่น้องครับ พี่น้องครับเราไม่สามารถควบคุมพระเจ้าได้ครับ นะเราไม่สามารถที่จะสั่งพระเจ้าได้นะครับว่าถ้าฉันทำสิ่งที่ดีเหล่านี้แล้ว พระเจ้าจะต้องอวยพระพรฉันแต่เพียงอย่างเดียวพี่น้องครับนะเหมือนอย่างเอลียาในเวลานี้นะครับเขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่จริงๆทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าในวันนั้น แต่วันนี้ใครจะรู้ครับ เขาต้องหนีหัวซุกหัวซุนครับ เอาตัวรอดให้ได้ เอาชีวิตรอดให้ได้ เพราะ ถูกมุ่งร้าย อาฆาตจากพระราชินีเบอร์หนึ่งของแผ่นดินนะครับ จะเอาชีวิตเขาพี่น้องครับ พี่น้องหลายครั้งเราก็มีความคาดหวังอย่างนั้นครับนะทำดีเพื่อพระเจ้ามานมัสการพระเจ้าสม่ำเสมอมาคริสตจักรเข้ากลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์ประกาศข่าวประเสริฐเฝ้าเดี่ยวทุกวัน นะครับอ่านพระคัมภีร์สม่ำเสมอแต่เกิดเหตุร้ายในชีวิตของเรา โดยที่เราคาดไม่ถึงพี่น้องครับ พี่น้องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเกินความคาดหวังของเราครับและหลายครั้งเราไม่สามารถที่จะ ที่จะที่จะเรียกว่าควบคุมพระเจ้าได้นะพี่น้องครับนะ ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นประการที่สองนะครับเป็นไปได้นะพี่น้องครับว่าการท้อแท้นั้นมักจะเกิดขึ้นครับหลังจากที่เราประสบความสำเร็จอย่างมากพี่น้องหลายครั้งนะครับเมื่อเรากลับจากค่ายนะกลับจากประสบความสำเร็จทำงานโปรเจกต์ที่เสร็จประสบเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะครับ วันถัดมาพี่น้องครับเรากลายหมดแรงหมดอะไรตายอยากพี่น้องอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเป็นหลักจิตวิทยานะครับพี่น้องครับเรียกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากชัยชนะหลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วครับวันรุ่งขึ้นเรากลับหมดแรงหมดกำลังใจเรียกว่าหดหู่เพราะว่าเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงครับระหว่างอารมณ์ที่พีคนะครับในเมื่อวันก่อนกับวันนี้ครับที่กลับสู่สภาวะปกติก็จะทำให้เกิดเรียกว่าความหดหู่และท้อแท้ได้เช่นกันพี่น้องครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสกับเอลียาครับพระเจ้าได้บอกให้เอลียานอนพัก พี่น้องครับเราจำเป็นต้องพักผ่อนนะพี่น้องครับนะ ในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับและเป็นลูกพระเจ้าหรือเราทำงานก็ตามนะพี่น้องครับเราจะต้องดูแลตัวเราเองพี่น้องครับ หลังจากที่เรานั้นโหมทำงานอย่างหนักนะครับในตลอดสัปดาห์ทำงานรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่ออธิษฐานนะครับบางคนเป็นนักกิจกรรมและทำทุกอย่างเลยนะครับไม่ตารางเรียกว่าไม่เคยมีตารางว่างเลยนะครับเลี้ยงดูลูกแกะประกาศข่าวประเสริฐเตรียมบทเรียนเยี่ยมเยียนสมาชิกนะครับ ปรากฏว่าไม่มีเวลาพักพี่น้องพี่น้องครับเราจำเป็นต้องมีเวลาพักนะครับเพื่อที่ร่างกายเรานั้นจะได้รับการฟื้นฟูครับเหมือนอย่างเอลียาในเวลานี้ครับสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมให้เขาหลังจากที่ท่านบอกกับพระเจ้าว่าท่านขอตายที่ใต้ต้นซาก พระเจ้าไม่ได้ทำอะไรท่านนะพี่น้องครับพระเจ้าให้ท่านนอนหลับ นะหลังจากนอนหลับพระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาครับมาปลุกท่าน แล้วพระเจ้าจัดเตรียมอาหารเสิร์ฟอาหารร้อนๆให้กับท่านครับให้ท่านได้พักผ่อน ให้ท่านได้รับประทานอาหารพี่น้องครับนะอันนี้เป็นประการแรกนะครับที่พระเจ้า ดูแลของคนที่กำลังพบกับภาวะหมดไฟนะครับภาวะที่เรียกว่าท้อแท้ซึมเศร้าอยากจะฆ่าตัวตายนะครับหมดอาลัยตายอยากหมดหวังในชีวิต ประการแรกเลยนะครับ พักผ่อนพี่น้องครับเราต้องพักผ่อนครับนอนหลับให้เพียงพอรับประทานอาหารที่เรามีความสุขครับนะที่เราอาหารที่อร่อยที่เราชอบนะพี่น้องครับหลังจากเราหักโหมมาตลอดช่วงเวลา ยาวนานนั้นนะครับพี่น้องประการต่อมานะพี่น้องครับ พระเจ้าได้ตรัสกับ เอลียาครับพี่น้องนะพี่น้องครับเราดู เราดูคำพูดของเอลียานะพี่น้องครับในข้อที่สิบ เอลียาได้เรียกว่าคล้ายๆกับทวงนะครับกับพระเจ้าเอลียาบอกว่าข้าพระองค์หวงแหนแทนพระยาเวห์ หลายครั้งเรามีทัศนคติแบบนี้นะครับทำแทนพระเจ้า นะเพราะว่าประชาชนอิสราเอลได้ทอดทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ข้อที่สิบนะครับได้พังแท่นบูชาของพระองค์ได้ประหารผู้เผยพระชนะด้วยดาบ ข้าพระองค์เหลือข้าพระองค์แต่เพียงผู้เดียวและเขาทั้งหลายมุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์พี่น้องครับหลายครั้งเรามีทัศนคติแบบเอลียาครับซึ่งอันตรายและน่ากลัวมาก คือการที่คิดว่าเราทำทุกอย่างเพื่อพระเจ้า เราทำแทนพระเจ้า นะเรากำลังทำบางอย่างให้กับพระเจ้า เหมือนอย่างทัศนคติของเอลียานี้นะครับอันตรายจริงๆพี่น้องครับเพราะว่าจะนำเรานะครับไปสู่ภาวะที่หมดไฟและหมดกำลังอย่างอย่างง่ายดายเลยครับและเราเห็นสังเกตนะคำพูดเอลียาครับเหลือมีข้าพระองค์คนเดียวนี่แหละที่ต่อสู้เพื่อพระองค์ และเหลือข้าพระองค์เพียงคนเดียวพี่น้อง พี่น้องครับหลายครั้งเราคิดว่าเราทำให้พระเจ้าเนี่ยเราทำคนเดียวเลยนะ เราทำเราดีคนเดียวเลย เราเก่งอยู่คนเดียวเราทำอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ทำอะไรเลยเห็นไหมเราทำอยู่คนเดียว อันนี้เป็นทัศนคติที่น่ากลัวมากครับพี่น้องครับเพราะมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะนำเราไปสู่ภาวะเหมือนเอลียาในเวลานั้นครับและความจริงพระยาเวห์เปิดเผยนะครับในข้อที่ สิบห้าถึงสิบแปดนะครับพระยาเวห์บอกครับข้อที่สิบแปด เหลือคนตั้ง เจ็ดพัน คนน่ะไว้ในอิสราเอลครับพี่น้องข้อที่สิบแปดพระยาเวห์เปิดเผยครับให้เอลียารู้ความจริงว่าไม่ใช่เอลียาคนเดียวครับ ที่กำลังต่อสู้เพื่อพระยาเวห์และไม่ใช่เอลียาคนเดียวครับ ที่ไม่ได้คุกเข่าต่อพระบาอัลความจริงแล้วพระยาเวห์สำแดงความจริงครับว่าเราเหลือคนไว้ เจ็ดพัน คนน่ะไว้ในอิสราเอลครับที่ไม่ได้คุกเข่าลงต่อบาพระบาอัลและไม่ได้จูบพระนั้น พี่น้องหลายครั้งนะครับเราคิดว่าเรารับใช้พระเจ้าคนเดียวเราทำเพื่อพระเจ้าเพียงคนเดียวคนอื่นไม่ทำไม่จริงนะพี่น้องครับความจริงแล้วมีผู้รับใช้พระเจ้าอีกหลายคนครับที่กำลังรับใช้พระเจ้าอยู่เหมือนกับเรานี่แหละพี่น้องครับนะอย่าให้เราคิดว่าเราทำต่างๆเพียงคนเดียวแล้วเราทำทุกอย่างแทนที่พระยาเวห์พี่น้องครับถ้าไม่มีพระยาเวห์ถ้าไม่มีเราแล้วจบเลย พระเจ้าต้องพึ่งเราแต่เพียงคนเดียวไม่จริงนะพี่น้องครับนะ อย่าให้เราคิดว่าเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับในงานรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับถึงแม้ว่างานรับใช้พระเจ้าจะขาดเราไปนะพี่น้องครับก็ไม่เป็นไรพี่น้องครับ ไม่สำคัญเลยนะตัวเราไม่สำคัญครับถ้าจะขาดเราไปแล้วเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับเพราะยังมีผู้รับใช้พระเจ้าอีกมากมายเลยครับที่พระเจ้าจะเรียกเขาขึ้นมาที่พระเจ้าจะสามารถใช้ครับแทนเราได้พี่น้องนะอย่าคิดว่าเราเป็นคนเดียวครับที่กุมทุกอย่างไว้ ที่เรียกว่าถ้าไม่มีเราจบเลยงานรับใช้พระเจ้าจบถ้าไม่มีเราคริสตจักรจบเลย ถ้าไม่มีเรากลุ่มเซลล์ไม่มีแน่นอนถ้าไม่มีเราใครจะดูแลผู้เชื่อใหม่อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะพี่น้องครับความจริงแล้วความจริงแล้วนะครับ เป็นพระคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าให้สิทธิพิเศษครับที่เราได้รับใช้พระเจ้า และความจริงแล้วถึงแม้ไม่มีเราถึงพระเจ้าไม่ใช้เรานะพี่น้องครับ พระเจ้าก็มี คนที่พระเจ้าสามารถเรียกและใช้ได้อีกมากมายเลยพี่น้องครับอาเมนนะพี่น้องครับนะอย่าให้เราสำคัญตัวผิดเหมือนเอลียาในเวลานี้นะครับพี่น้องและประการสุดท้ายนะครับ สิ่งที่พระเจ้าได้พูดกับเอลียาครับพระเจ้าได้บอกเอลียาครับว่าให้กลับไป นะหลังจากเอลียามาพบกับพระเจ้าที่ภูเขาโฮเรบนะพี่น้องครับพระเจ้าได้บอกเอลียาครับให้กลับไปทางเดิม และพระเจ้าได้บอกเอลียาครับให้เจิมฮาซาเอลให้เป็นกษัตริย์ปกครองซีเรียให้เจิมเยฮูให้เป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอล นะและให้เจิมเอลิชาครับให้เป็นผู้เผยพระวจนะแทนท่าน และพระยาพระยาเวห์บอกครับทั้งหมดนี้จบละพี่น้องครับหลายครั้งนะครับพระเจ้าไม่ได้คาดหวังอะไรเรามากมายนะพี่น้องครับความหมายของผมก็คือว่าให้เราทำตามในสิ่งที่พระเจ้าบอกเราพี่น้อง พี่น้องครับเราต้องฟังเสียงพระเจ้าจริงๆครับเหมือนอย่างที่เอลียาในเวลานี้ครับ เมื่อท่านหนีท่านหนีกลับมาที่โฮเรบครับ มาที่การทรงสถิตของพระเจ้า ภูเขาโฮเรบนะครับหรือภูเขาซีนายครับ ที่ประทับของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานโทราให้ เอลียากลับมาที่โฮเรบครับหรือกลับมาที่ซีนายมาฟังเสียงพระเจ้าพี่น้องครับหลายครั้งนะครับในงานรับใช้ของเราครับนอกจากเราพักผ่อนแล้วนะพี่น้องครับรับประทานอาหารดูแลตัวเราเองนะพี่น้องครับอันที่สองทัศนคติเราครับอย่าคิดว่าเรารับใช้พระเจ้าลำพัง อย่าคิดว่าถ้างานรับใช้พระเจ้าขาดเราแล้วงานรับใช้พระเจ้าจะพังพินาศไม่จริงพี่น้องครับพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลงานของพระองค์ครับ และงานรับใช้พระเจ้านั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าเป็นเจ้าของครับ และพระเจ้าเป็นผู้ที่เพียงแค่กระทำกิจผ่านเราเท่านั้นเองพี่น้องครับถึงแม้ไม่มีเรางานรับใช้พระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าก็เคลื่อนไปข้างหน้าได้พี่น้องครับเพราะพระเจ้าของเราสัตย์ซื่อและพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ครับให้เราขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้ายังใช้เราได้ขอบคุณพระเจ้าให้เราถ่อมใจพี่น้องครับนะอย่าคิดว่าเราเพียงคนเดียวพี่น้องนะและประการที่สามนะครับฟังเสียงพระเจ้าดีๆพี่น้องพี่น้องครับเอลียากลับมาฟังเสียงพระเจ้าครับและพระเจ้าบอกท่านหนึ่ง สอง สามเท่านั้นเองให้ท่านทำหนึ่งให้กลับไปเจิมเอลีชาให้มารับหน้าที่แทนท่าน นะท่านไม่ต้องทำทุกอย่างจนจบ มีคนพระเจ้าได้มอบหมายบางคนให้ทำหน้าที่แทนเราแล้วพี่น้อง นะหลายครั้งอย่าคิดว่าเราต้องทำอยู่คนเดียวจนจบนะพี่น้องครับพระเจ้ากำลังเตรียมบางคนครับให้มารับไม้ต่อแทนเราด้วยพี่น้องประการที่สองนะครับพระเจ้าบอกให้ไปเจิม เยฮูให้เป็นกษัตริย์อิสราเอลนะครับและไปเจิมกษัตริย์ของซีเรียนะครับก็คือฮาซาเฮลพี่น้องครับเท่านั้นเองพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าบอก เอลียาให้กลับไปและกลับไปทำสามสิ่งนี้ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เมื่อเราฟังเสียงพระเจ้าครับเราจะสามารถโฟกัส ในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำพี่น้องพี่น้องถ้าเราไม่ฟังเสียงพระเจ้านะครับ งานรับใช้พระเจ้ามีมากมายเลยครับ นะแล้วเราจะทำทุกอย่างเลยเหมือนเอลียาครับพยายามทำทุกอย่างเพราะคิดว่ามีตัวคนเดียว นะทำทุกอย่าง หลายครั้งเราเป็นอย่างนั้นนะพี่น้องครับเราคิดว่าเรารับใช้พระเจ้ามีเราเพียงคนเดียวที่ทำได้แล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราทำทุกอย่างที่มีคนเรียกร้องทำทุกอย่างที่สมาชิกเรียกร้องทำทุกอย่างที่คณะกรรมการคริสตจักรเรียกร้องทำทุกอย่างที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสุดท้ายเป็นไงครับหมดไฟสุดท้ายหมดแรงหมดกำลังครับเพราะเราคิดว่าทุกคนต้องพึ่งพาเรา อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะพี่น้องครับ ฟังเสียงพระเจ้าดีๆพี่น้องครับมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นครับที่บอกเรา ว่าพระเจ้าปรารถนาให้เราทำอะไร เหมือนอย่างเอลียาในเวลานี้ครับพระเจ้าบอกให้เขาทำแค่สามสิ่งครับกลับไป นะกลับไปไปทำสามสิ่งนี้พอจบ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องเอลียาครับ ไม่ต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกเราให้ทำฟังเสียงพระเจ้าดีๆครับพี่น้องครับนะเพื่อที่เรานั้นจะรับใช้พระเจ้าอย่างโฟกัสจริงๆพี่น้องครับและทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าตามที่พระเจ้าเรียกเราให้ทำ ไม่ใช่ มนุษย์เรียกเราให้ทำพี่น้องครับนะอาเมนนะพี่น้องครับฟังเสียงพระเจ้าดีๆครับเมื่อเราทำตามที่พระเจ้าบอกนะครับเราจะไม่พบกับประสบการณ์แบบเอลียาครับเราจะรับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีรับใช้พระเจ้าด้วยความมั่นคงจากภายในครับและรับใช้พระเจ้าด้วยการดูแลตัวเราเองครับนะเพื่อที่เรานั้นจะไม่หมดไฟและยังมีกำลังในการรับใช้พระเจ้านะอาเมนนะครับพี่น้องครับงานรับใช้พระเจ้านั้นเป็นเหมือนกับมาราธอนนะพี่น้องครับไม่ใช่เป็นวิ่งแบบร้อยเมตรนะเราจำเป็นต้องดูแลตัวเราเองครับ และงานรับใช้พระเจ้าความจริงแล้วมาราธอนไม่อย่างเดียวนะครับสี่คูณร้อยด้วยหมายความว่าครับหมายความว่าเรามี เวลาที่เราต้องส่งไม้ต่อครับเรามีทีมงานพี่น้องครับที่ไปกับเราด้วยเราไม่ได้รับใช้พระเจ้าตามลำพังและถึงแม้ขาดเรา งานรับใช้พระเจ้าก็ไปต่อได้พี่น้องครับคริสตจักรขาดเราได้พี่น้อง นะครับกลุ่มเซลล์ก็ขาดเราได้ครับนะพระเจ้าสัตย์ซื่อและพระเจ้าจะทำงานของพระองค์แน่นอนครับนะอย่าคิดว่าเราอย่าสำคัญตัวเราผิดนะพี่น้องครับไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างต้องอยู่ที่ตัวเราแล้ว ความหดหู่ความท้อแท้ใจจะเกิดขึ้นครับเมื่อบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เกิดขึ้นตามที่เราคาดคิดพี่น้องอาเมนนะครับดูแลตัวเองปรับทัศนคติให้ดีครับในงานรับใช้พระเจ้าและประการสุดท้ายนะครับฟังเสียงพระเจ้าครับ ทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกเราให้ทำจริงๆพี่น้องสำคัญมากนะครับประการนี้อาเมนนะพี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนของเอลียาผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่ผ่านความอ่อนแอของท่านผ่านความล้มเหลวของท่านเราได้เรียนรู้บทเรียนที่พระเจ้าปรารถนาจะสอนลูกพระบิดา พระเจ้าลูกอธิษฐานที่ลูกรู้ว่าสิ่งต่างๆที่เลวร้ายที่อันนั้นเกิดขึ้นได้แม้ลูกนั้นจะทำดีเพื่อพระเจ้าเพื่อแผ่นดินของพระองค์ พระบิดาเจ้าอย่าให้ลูกนั้นมีความคาดหวังผิดๆที่คิดว่าสิ่งดีนั้นจะต้องเกิดกับลูกตลอดเวลา แต่ลูกรู้ว่าในความเลวร้ายที่เกิดขึ้นนั้นพระเจ้าอยู่กับลูกด้วยพระบิดาเจ้า พระบิดาลูกอธิษฐานที่พระเจ้านั้นจะทรงโปรดเมตตา ที่ลูกนั้นจะมีทัศนคติในงานรับใช้พระเจ้าอย่างถูกต้องด้วยความถ่อมใจ และรู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นสิทธิพิเศษที่ลูกนั้นได้มีโอกาสรับใช้พระองค์และงานรับใช้พระเจ้านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับลูกเพียงลำพังแต่พระเจ้าสัตย์ซื่อและพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าครอบครองพระเจ้าสามารถใช้ ใครก็ได้ที่พระเจ้าทรงใช้ ขอบพระคุณพระองค์เจ้าและลูกนั้นจะฟังเสียงพระองค์อย่างแท้จริงพระบิดาเจ้าและทำตามการทรงเรียกของพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องหลายครั้งนะครับถ้าเราไม่มีความมั่นคงจากภายใน ถ้าเราไม่ฟังเสียงพระเจ้าดีๆครับว่าพระเจ้าเรียกเราให้ทำอะไรนะครับ เราจะกลายเป็นคนที่ทำทุกอย่าง ตามที่ทุกคนเรียกร้องเรา ให้เรารับใช้พระเจ้าให้เราทำสิ่งดีสิ่งนั้นให้เราทำสิ่งนี้ให้เราทำสิ่งต่างๆมากมาย นะโดยเฉพาะยิ่งนะครับถ้าเราอยู่ในบทบาทผู้นำบทบาทศิษยาภิบาลบทบาทอาจารย์นะครับ ถ้าเราไม่ฟังเสียงพระเจ้าดีๆนะครับไม่ฟังเสียงพระเจ้าตามการทรงนำของพระองค์และขาดความมั่นคงภายในจากภายในนะครับเราจะไปหาความมั่นคงจากภายนอกครับทำตามสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องหมด แล้ววันหนึ่งนะครับเราจะเป็นเหมือนเอลียาครับหมดไฟหมดกำลังท้อแท้ขมขื่นใจนะหมดอาลัยตายอยากและอยากจะตายพี่น้องครับและอยากจะล้มเลิกงานรับใช้พระเจ้า อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะพี่น้องครับวันนี้พระเจ้าสอนเราครับนะ ผู้รับใช้พระเจ้านะครับสำคัญอย่างยิ่งครับต้องดูแลตัวเองครับต้องรู้จักพักผ่อน นอนหลับนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับและประการที่สองครับ ต้องมีทัศนคติในการรับใช้พระเจ้าอย่างถูกต้องครับอย่าคิดว่า เราต้องเป็นคนเดียวเท่านั้นนะถ้าไม่มีเราทุกอย่างพังทลายไม่จริงพี่น้องครับนะพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าครอบครองครับและพระเจ้าพระองค์ยังคงทำงานของพระองค์ครับ พระองค์เป็นเพียงทำงานผ่านเราพี่น้องครับผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อและประการสุดท้ายนะครับประการที่สามครับพี่น้อง ให้เราทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราจริงๆเราจำเป็นต้องฟังเสียงพระเจ้าจริงๆครับเข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้าและฟังว่าพระเจ้านั้นให้เราทำสิ่งใดเท่านั้นแหละพี่น้องครับนะเพื่อที่เราจะรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มกำลังเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับและรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลจริงๆครับเพราะเราได้โฟกัสพลังงานของเราและทรัพยากรของเรานะครับในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราให้ทำขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ